เรื่องการเมืองระหว่างประเทศกันบ้างครับปี
ค่ะ
2560 นี้เป็นการครบรอบ 120 ปีความสำคัญทางการทูตระหว่างรัสเซียกับไทยนะครับน่าจับตาทีเดียวครับแม้ว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์ โอชาเพิ่งกลับมาจากสหรัฐอเมริกาล่าสุดนี้นะครับก็เตรียมส่งรองนายกรัฐมนตรี 2 ท่านด้วยกันก็คือพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกฝ่ายความมั่นคง กับดร.สมคิด จาตุศรีพิทักษ์รองนายกฝ่ายเศรษฐกิจจะไปรัสเซีย 22-27 กุมภาพันธ์นี้เพื่อที่จะไป พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีของรัสเซียคือดิมิทรี เมดเวเดฟนะครับคือคุณดิมิทรีเนี่ยเขามาเมืองไทยช่วงปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วปีนี้ เราก็เตรียมที่จะมีกิจกรรมฉลอง 120 ปีเพื่อที่จะเป็นความสัมพันธ์อันดีนะครับใน 2560 จะมีงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนทั้งรองประวิตรกับรองสมคิดก็จะไปรัสเซียด้วย ก่อนที่นายกรัฐมนตรีก็เตรียมที่จะไปเยือนรัสเซียด้วยเช่นเดียวกันอย่างเป็นทางการไปรอบนี้ก็เชิญภาคเอกชนไปร่วมด้วยมีทั้งคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันทั้งหอการค้าไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารไทยกับสภาธุรกิจไทยรัสเซียและเอกชนที่ร่วมทำธุรกิจในรัสเซียอย่างเช่นเครือ CP นักธุรกิจที่ไปร่วมเนี่ย80 รายนะฮะ
โอ้โหเยอะเลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าเป็นความร่วมมือทางด้านการค้าอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเกิดไปดูในภาคของธุรกิจไทยกับรัสเซียนะคะในฐานะที่เป็นประธานสภาธุรกิจไทยรัสเซียนายเกรียงไกรเทียนนุกูลนะคะบอกว่าการที่รองนายกรัฐมนตรีของไทย2รายไปเยือนรัสเซียครั้งนี้ก็จะมีการหารือทั้งเรื่องเศรษฐกิจความมั่นคงโดยการเยือนครั้งนี้นะคะไม่ได้เข้าพบประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินค่ะแต่ก็ได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีคือนายดิมิทรี เดเดเวสนั่นเองส่วนทางด้านเศรษฐกิจนะคะมีการหารือเรื่องการขายยางพาราให้รัสเซียด้วยค่ะบอกว่าตรงนี้นะคะมีการดึงนักธุรกิจรัสเซียเข้ามาลงทุนในไทยมีการส่งเสริมนักธุรกิจไทยให้เข้าไปลงทุนในอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารในรัสเซียเนื่องจากรัสเซียต้องการลดการพึ่งพาการนำเข้าอาหารจากสหภาพยุโรปก่อนหน้านี้นะคะพลตำรวจตรีนะคะคงชีพตันตระวานิชโฆษก กระทรวงกลาโหมออกมาปฏิเสธการเยือนของพลเอกประวิตรแล้วก็นายสมคิดด้วยว่าไม่ได้มีการหารือเรื่องการซื้อรถถังซึ่งกองทัพบกมีความต้องการซื้อแต่ว่ายังไม่สรุปซึ่งก่อนหน้านี้มีคำ
ครับ
กล่าวออกมานะคะว่าที่ไปเยือนรัสเซียเนี่ยน่าจะมีเรื่องการไปดูเรื่องของรถถังด้วยมีการพูดถึงสเปคอะไรกันเรียบร้อยแล้วด้วยแต่ความจริงก็บอกว่ายังไม่ถึงขนาดไปล็อกสเปคขนาดนั้นอาจจะมีการไปดูบ้างนะคะแต่ว่ายังไม่ตัดสินใจนั่นเอง
ครับ ครับ ต้องจับตาแล้วฮะแต่ว่าพลตรีคงชีพก็เน้นย้ำแล้วนะครับว่าไม่ได้ไปเกี่ยวกับเรื่องของยุทโธปกรณ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ